สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้ปิดจ็อบเลขล่างกันเลยนะคะ ปิดจ็อบเลขล่างกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ เป็นสูตรใหม่เช่นกันนะคะ สูตรที่ดิฉันทำให้ดูรอบที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะ เหมือนกันเป็นเลขเด่นล่างวิ่งล่างนะคะ3ตัวมา 1-2 ตัว แล้วเรามาดูในส่วนสูตรนี้2ตัวมา1ตัวนะคะ แต่เดินระยะสั้นนะทุกท่านนะสูตรนี้เดินระยะสั้นนะ6งวดติดนะคะ เป็นสูตรระยะสั้น เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะว่าสูตรนี้จะได้เลขอะไรไปใช้กันนะคะ เดินมา6งวดติดนะคะ ทุกท่านสูตรนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะว่ารายละเอียดเป็นเช่นไรจะได้เลขอะไรในรอบนี้ฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube และเพจใน Facebook ของเราก่อนดีกว่านะคะ คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆนะคะ ก่อนจะนำไปใช้กัน ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่ง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดิฉันด้วยเป็นกำลังใจให้กัน มาค่ะ เราจะมาลุยกันดูสำหรับสูตรใหม่สูตรนี้อีกสูตรหนึ่งนะคะ คลิปที่แล้วเป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะคะ แต่เป็น3ตัวรอบนี้เป็น2ตัว ทีนี้เราจะเอาไปชนกันดูได้อะไร เดี๋ยวเรามาดูกันแล้ว พร้อมกันนั้นจะทำสูตรเก่าคือสูตรปักหลัก10หลักหน่วยล่างเป็นชุดเก่า เดี๋ยวเอามาทำให้ดูในรอบนี้ด้วยเลยนะคะ ว่าจะได้เลขอะไร แล้วก็ไปชนกันแล้วเหลืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็ทีนี้เราจะมาเริ่มตั้งแต่1กรกฎาคมไปใช้16กรกฎาคมนะคะ สูตรนี้ใช้110หน่วยที่4นะคะ บวกกันนะ110หน่วยที่4นะคะ110หน่วยที่4บวกกันได้เท่าไหร่นะคะ บวกกันได้เท่าไหร่นำไปคูณ3และบวก5อีกทีนะคะ คูณ3บวก5นะคะทุกท่านนะ ได้เท่าไหร่คูณ3นะคะ90เป็น14นำ4ไปคูณ3นะคะ4 3 12เราได้เลข2มาวาง2บวก5เป็นเท่าไหร่คะ2บวก5ได้เลข7เราได้2กับ7มาแล้ว ทีนี้เรามาดูกันในรอบวันที่16กรกฎาคมนะคะ16กรกฎาคม2566รางวัลที่1ออก1 6 9 5 3 0 2ล่างออก62นะคะ62เลข2มานะคะ รอบนี้ถูกต้อง มาดูกันต่อใน16กรกฎาคมไปใช้31กรกฎาคมนะคะ0บวก6บวก6เป็น12ได้2 2ไปคูณ3 2 3เป็น6ค่ะ6บวก5เป็น11ได้เลข1นะคะได้6กับเลข1ทีนี้เรามาดูกันในรอบวันที่31กรกฎาคมนะคะรางวัลที่1ออก2 6 0 4 5 3 2ตัวล่างออก1 1โอ้โห ออกมาแบบไม่เกรงใจใครเลยนะคะ1มาใน10และหน่วยเลยนะคะสูตรนี้ไม่ได้ปักหลักนะทุกท่านมาได้ทั้ง10และหน่วยนะคะอ่ะไปดูกันต่อใน31กรกฎาคมไปใช้16สิงหา6บวก0บวก1ได้7ค่ะ7คูณ3 7 3 21ได้เลข1 1บวก5ได้6ค่ะได้1กับ6นะคะทีนี้เราไปดูกันในรอบวันที่16สิงหานะคะ4 7 1 7 8 2นะคะเลขที่ออกก็คือ6 7 2ตัวล่าง6มาตัวเดียวค่ะรอบนี้ ในหลัก10ล่างนะคะมาในหลัก10ล่าง ไปต่อนะคะทุกท่านนะ16สิงหาไปใช้1กันยานะคะ16สิงหาใช้1กันยา7บวก4เป็น11 1บวก2ได้3 3คูณ3เป็น9ได้เลข9นะคะรอบนี้9บวก5เป็น14ได้9กับ4นะคะ ทีนี้เราไปกันต่อในรอบวันที่1กันยานะคะ1กันยา9 1 5 4 7 8 2ตัวล่างออก91ค่ะ9มานะคะรอบนี้ มาในหลัก10ล่าง ไปต่ออีกนะคะใน1กันยาไปใช้16กันยานะคะ2บวก9บวก1เป็น12ได้เลข2 2คูณ3 2 3เป็น6ค่ะ6บวก5เป็น11ได้1นะคะได้6กับ1จะมาไหมมาดูกันต่อใน16กันยานะคะ3 2 0 8 1 2นะคะ2ตัวล่างออก4 6ค่ะ6มานะคะรอบนี้แต่ไปที่หลักหน่วยนะคะ16กันยาไปใช้1ตุลานะคะ0บวก5ได้5บวก7เป็น12 2คูณ3เห็นไหม มีแต่2กับ3 2กับ3นี่ได้คูณเนี่ยตอนเนี้ย2 3เป็น6ค่ะได้6อีกแล้ว6ไปบวก5เป็น11ได้1อีกแล้วครับท่านจะมาไหมถ้าเป็นเราคิดนะคะทุกท่านนะถ้าเจอแบบนี้เราก็คิดว่า6จะมา6จะมาหรือ1จะมาเพราะ6มาแล้วเหลือ1ผลปรากฏว่าเลขที่ออกใน1ตุลาคม66 7 2 7 2 0 2 2ตัวล่างออก66ค่ะ แล้วเป็นไงล่ะคะ พี่6ของเรามาจริงๆ แล้วมาแบบสะเทือนเรือนลั่นเลยนะคะมาแบบสะเทือนเรือนลั่นเลยนะ มา2ตัวเลยอ่ะ เป็นอะไรที่ ผิดคาดมากนะคะ อ่ะ นี่คือตัวเลขที่เดินนะคะตัวเลขที่เดินนะคะได้แล้วเดินได้แล้วมาได้แล้วเข้านะคะเดี๋ยวไปชนกับสูตรเด่น3ตัววิ่ง3ตัวนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะถ้าไม่มา ชนกันถ้าไม่ชนก็ซื้อเป็น2ตัวล่างได้ไหมรีบไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะทุกท่านนะถ้าเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันในรอบดีเดย์กันดีกว่า16ตุลาคมนะคะใช้1ตุลาคมเป็นตัวคิดคำนวณนะคะ6บวก1เป็น7 7บวก5เป็น12อีกแล้วได้2อีกแล้วอะ2คูณ3ได้เลขตัวเดิมอีกแล้ว2 3เป็น6เอาแล้วเอาแล้ว6บวก5เป็น1เอาเป็นไปไปมามาเนี่ย1จะมาหรือเปล่าคะรอบนี้เลขล่างเนี่ยหรือ6จะมา6จะมาอีกไหม จะเป็นนี่6มา1แล้วก็มาเป็น1แล้วก็มาเป็น6แล้วก็มาเป็น1แล้วก็มาเป็น6แล้วก็มาเป็น6รอบนี้จะมา1แทนไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อันนี้วิ่งนะคะวิ่ง2ตัวล่างนะคะ มา1ตัวนะคะทุกท่านนะ สูตรนี้เดินมา6รอบติดนะคะ สูตรเดินมา6รอบติดแล้วนะคะสูตรนี้ เรามาดูนะคะทุกท่านนะเราจะมาดูกันสูตรนี้ชนกับสูตร แรกนะคะไปจ็อบเลขล่างกันนะคะรอบนี้นะ อ่ะสูตรนี้ทำที่62เนาะเดี๋ยวดิฉันจะลองประกบดูนะคะใน2ชุดนี้6 4 3ชนอะไรคะ6ไม่มี4ไม่มี3ไม่มี มี2กับ7ไอ้ยะไม่ชน แต่6มา สูตรนี้มา6สูตรนี้มา2ออก6 2 1 9 8สูตรนี้มี6กับ1ชนที่เลข1ออก1 1โอ้โห ก็จะได้ทราบเนาะว่าเป็นมาลักษณะยังไง6 4 3 6 4 3 1กับ6ชน6ออก6 7 198 94ชนที่9ผลปรากฏเลขออก91ถูก421 61ชนที่เลข1ชนที่เลข1แต่ออก46ไม่มาสูตรนี้ถูก4สูตรนี้ถูก6อ่ะเป็นอย่างนี้ก็มีด้วยเป็นอย่างนี้ก็มีด้วยเห็นไหมเห็นไหมนี่คือผลดีที่เราทำย้อนหลังนะทุกท่านนะ ไปต่อสิคะรออะไร อ่ะเรามาดูกันนะคะทีนี้นะ976อันนี้61ชนที่เลข6ผลปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือ66อ่ะมา อันนี้ดันมานะคะ มา2ตัวยังมีเลยอ๋อเข้าคนละตัวโอเค อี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  อีอีอีมาต่อกันนะคะ รอบนี้นะคะรอบดีเดย์คือ198อันนี้6กับ1ชนที่เลข1เลข1จะมาไหม ถ้าเลข1ไม่มาเหมือนรอบนี้ไหมคะชนที่เลข1เนี่ย ถ้า1ไม่มาก็4 2 4 6 4 2ถ้า1ไม่มาก็จะกลายเป็นว่า96แล้วก็98บายเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสูตรนี้ได้6กับ1 1 9 8ชนนะคะ vs ที่6กับ1ผลปรากฏว่า2ตัวนี้ชนที่เลข1ชนที่เลข1ถ้า1ไม่มานะคะถ้าไม่มานะถ้าเกิดว่าตัวชนไม่มา ก็จะกลายเป็นว่า96 86 2เม็ด ใน2ตัวล่าง มีแค่นี้ ท่านชอบ1เอา1ไปใช้ท่านชอบ9กับ8เอาตัวนี้ไปใช้ นี่คือตัวเลขที่ ทำได้ประมาณนี้นะคะตัวเลขเนาะก็จะออกมาได้แค่ประมาณนี้นะคะทีนี้เราก็จะมาดูกันในตัวที่ ชุดนี้นะคะ ตัวเลขเด่นนะถ้าชนเด่นถ้าตัวเด่นมาเนี่ยเด่นล่างเนี่ย5 6 8 9 0 3เนี่ย แต่สูตรนี้ไม่มีศูนย์เลย เอาที่ชน8กับ9กันแล้วกัน มี6ด้วยเนี่ยมี6ด้วย มี6ด้วยก็มีสิทธิ์ที่จะเดินว่า6886ก็มีสิทธิ์เดินได้นะ หรือ9669ขอดูแต้มหน่อย แต้ม2ตัวล่างของเราหน่อยนึงนะคะทุกท่านนะมาดูแต้ม2ตัวล่างคือ3 2 3 8 2 3 8 1 5 6 4 9 0ถ้า1มา ถ้า1มานะก็จะ เดี๋ยวค่อยไปดูต่อถ้าเกิดว่า9กับ6แต้ม5แต้ม5นี่2ตัวล่างนะไม่ใช่บนนะคะ9 6แต้ม5 8 6แต้ม4โอ้โหมีเป็นตัวรองทั้งหมดเลย มีเป็นตัวรองทั้งหมดเลยนะคะชน5กับชน4แต้ม2 3 8ไม่มีนะคะชน5กับชน4ทีนี้เรามาดูกันในส่วน ตัวชนนี้6 8 9ชนเลยนะคะ6 8 9เนี่ย6 8 9 9 8เนี่ย มีให้เห็นเลยในเลขเด่น แสดงว่าในเลขชุดพวกนี้นะทุกท่านนะเอาง่ายๆเลย มาดูในชุดดับล่างทุกหลัก ดับล่างทุกหลักนะคะ0 2 5 6 7 8 9 0 2 5 6 7 8 9อันนี้คือ ชุดเดียวกันนะแต่ดิฉันวาง2ล็อกเพราะว่ามันสั้นไปไม่ถึงนะคะ มีนะคะมีทั้ง96 96 96 86ได้นะคะ96 86มีสิทธิ์มาได้เลย มีสิทธิ์เดินได้เลยนะคะสำหรับชุดนี้ ถ้าเกิด8มาก็จะ8อะไรนะคะถ้า8มาก็จะ8 8นี่คือหลัก10นะนี่หลักหน่วยนี่หลักหน่วยหน่วยหน่วยก็ไล่มาถึงนี่นี่10ก็คือไล่มาถึงนี่นะคะทุกท่านนะ ถ้า8 8นี้เอาง่ายๆคือมีสิทธิ์มาได้ทั้ง10ทั้งหน่วยนะคะ98 8 9 96 69 86 68สลับแบบนี้แต่ถ้า1มาในดับทุกหลักนี้ไม่มี1เลยนะ นี่ ไม่เหลือเลข1เลยนะ ก่อนหน้านั้นเขาก็ยังเขาเดินโอเคเลยนะเนี่ยมาก็คือมานะมาก็คือมา96 69 96หรือ69เมียนมาได้86หรือ68มาได้นะคะนี่ชุดนี้มีสิทธิ์มาได้เลยนะ แล้วอีกทีนี้เรามาดูในส่วน ในชุดหลัก10ก็จะเดินมีที่เลข9กับเลข6เห็นไหม9กับ6นี่ถือว่าสลับหลักได้เลยนะคะ ถ้า9มา มี98ไหม ไม่ใช่96กับ96 9กับ8อยู่ฝั่งเดียวกันมีแต่96กับ86อันนี้ไม่มี8ถ้า86ก็จะเป็นตัวนี้96ก็จะเป็นชุดนี้96นี่มาตรงนะคะ0 5 6 9 1 9อยู่หลัก10 9มีในหลัก10นะทุกท่านนะ ส่วนหลักหน่วย มีไหม มี9กับ8ไหมคะหลักหน่วย เอาดับเป็นตัวยืนนะคะเพราะว่าดิฉัน เดี๋ยวจะดูในเลขหลัก10แต้ม2ตัวล่างเดี๋ยวนะคะ มาดูหลักหน่วย1 7 8 9ทั้ง8ทั้ง9นี้มีสิทธิ์มาในหลักหน่วย1 1ถ้ามานะถ้า1มา ถ้า1มา9กับ8ก็จะ ถ้า1มานะ จะเป็นชุดนี้เลยนะคะทุกท่านนะถ้า1มาเนี่ย จะอยู่หลักหน่วย ส่วนหลัก10ก็ไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวดิฉันจะลองเขียนให้ดูนะ ถ้า1มาหลักหน่วย ที่ชนก็คือ1เนาะไม่ทราบว่า1จะมา10หรือมาหน่วย อันนี้เป็นตัวรองนะคะเลข1อ่ะเพราะว่า1ในหลัก10เป็นตัวรองนะ แต่1หลักหน่วยนี้มีนะคะ นี่ ก็จะมามีแค่นี้นะคะถ้าเป็น1มานะ ถ้า1มาหลักหน่วยก็จะเป็นชุดนี้ถ้ามาหลัก10ก็จะเป็นชุดนี้ นะคะ อันนี้เราเอามาเทียบนะ บางท่านก็เข้าใจผิดว่าดิฉันทำไมต้องเอาไอ้ที่ทำไปแล้วเนี่ยมาเข้ามาให้ดูอีก คือเอามาเทียบค่ะ ถ้าท่านคิดว่าชอบแบบนี้เลยเอาแบบนี้ไปได้เลยเนี่ยเอาแบบนี้ไปได้เลยนะคะเอาแบบนี้ไปใช้ได้เลย แต่ที่ดิฉันเอามาให้ดูคือเทียบหลักให้ดูว่าถ้าเกิดคุณชอบหลักเลยเนี่ย ก็สามารถมาในหลัก10หลักหน่วยอะไรประมาณนี้นะคะที่ติด1แต่ถ้า1ไม่มา9กับ8ก็จะเป็น9อยู่หลัก10 8กับ9ก็มีทั้ง10ทั้งหน่วยได้เลยนะคะทั้งก็มีทั้ง10ทั้งหน่วยเลยสำหรับ9เนี่ยมีทั้ง10ทั้งหน่วยแต่8อยู่ที่หลักหน่วยนะคะแต่8อยู่ที่หลักหน่วย แต่ถ้าเป็นดับทุกหลักเขาสามารถมาได้ทั้ง10ทั้งหน่วยคือ9คือ9คือ8คือ6นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกท่านนะ ถ้า1มาได้ทั้ง10ทั้งหน่วยก็จะได้ประมาณนี้ นะคะชอบก็ใช้ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ชอบก็ผ่านได้เลย อันนี้ถ้าเป็นหลักก็คือจะเป็นชุดนี้ ถ้าชนที่เลข1ถ้า1มามันก็ไม่ยากนะคะมันก็จะออกมาในลักษณะนี้0 1 1 0 1 5 1 6 1 9 1นะคะ1 1แต่หลัก10ก็จะเป็น1 1 1 7 1 8 1 9แค่นั้นเองถ้า1มา นี่คือเอามาเทียบให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกท่านนะ แคปไว้เลยค่ะตัวที่ชนคือ1นะคะทุกท่านนะตัวที่ชนคือ1ถ้าเกิด1ไม่มานะคะในชุดนี้นะถ้าเกิด1ชนแล้วไม่มาเหมือนรอบนี้ เขาก็จะเข้าคู่ชุดคือ มาชุดนี้เลย นะคะมี2ตัวแค่นี้9669 8668แค่นั้นจริงๆนะคะ ถือว่าโอเคนะคะถือว่าโอเคนะ คือเข้าใจตรงกันนะคะทีนี้ดิฉันว่าจะทำชุดนี้คือ หลักหน่วยล่างชุดนี้เขาหลุดมา2งวดแล้วก็3งวดนี้แล้ว2ตัวล่างออก66เนาะ รอบที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมคะ มันหลุดอีกแล้วเนี่ย3งวดติดแล้วเนี่ยที่หลุดเนี่ย3งวดเนี้ยคือผิดอ่ะ คือเขาหลุด นะคะในหลักหน่วยส่วนหลัก10รอบที่ผ่านมาก็ออก66นะ เดินแล้วนะคะ1 2 1 2งวดเนี่ยมีหลัก10ให้เห็นส่วนหลักหน่วยนะคะส่วนหลักหน่วยไม่มี6เลยมีแต่เลข5ก็เลยผิดกันละนาวเลยนะคะรอบที่ผ่านมานะไม่มีเลยใน ชุดนี้นะคะอันนี้ไม่มี ทีนี้ดิฉันก็เลยอยากลองทำให้ดูซิเผื่อเขาจะไปชนอะไรบ้างนะคะในรอบนี้ เรามาดูกันนะคะ ใช้110หน่วย แสนหมื่นพันบวกกันแล้วคูณ2แล้วก็มาบวก10บนนะคะ ดูนะ แสนหมื่นพันบวกกันได้เท่าไหร่คะ7บวก7เป็น14 15 16ได้เลข6ได้เลข6นะคะเราจะนำเลข6ไปคูณ2นะคะ นี่คือตัวเลขที่ทำได้คือได้6นะ7บวก2บวก7 7 2 14 15 16กับเลข2นะคะเป็น16 6คูณ2 2 6 12ได้เลข2ไปบวกหลัก10บน10บนคือเลข0นะคะ2บวก0ได้เท่ากับ2 2บวก8ได้10คือ0 0บวก6ได้6 6บวก3เป็น9นี่คือรอบนี้ค่ะ0 2 0 6 9ไอ้ยะ นี่คือหลัก10นะทุกท่านนะในรอบงวดวันที่ 16/10/66 นะ นี่คือที่จะมาในรอบนี้ 2069คือเลขหลัก10เก็บไว้เรามาดูในส่วนหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยคือหลุดไป3งวดติดแล้วทีนี้เรามาดูกันนะ รอบนี้จะเกิดอะไรขึ้น เอาง่ายๆร้อยที่2ค่ะ หลักร้อยครั้งที่2เป็นตัวไปเทียบและไปบวก216นะคะ ร้อยครั้งที่2นะคะเรามาดูกันร้อยครั้งที่2คือเลขอะไร หลักร้อยครั้งที่2ก็คือ3นำ3มาวาง ไปบวกด้วย2นะคะ3บวก2บวก2บวก1บวก6 3บวก2ได้5 5บวก1เป็น6 6บวก6เป็น12ได้3ได้5ได้6และได้2นะคะในรอบวันที่ 16/10/66 จะเดินไหมสูตรนี้รอบนี้นะคะอันนี้คือสูตรหลักหน่วยนะคะ หน่วยล่างนะ งวดวันที่16นะคะทุกท่านนะ16คือรอบที่จะถึงนี้ ทีนี้เรามาดูซิว่า2สูตรเนี่ย10หน่วยเนี่ย2ชุดเนี่ย หลัก10กับหลักหน่วยชุดนี้ก็คือ เดี๋ยวนะ หลัก10ก็คือ2069 2069ส่วนหลักหน่วยก็คือ3562 3562นี่คือ10หน่วยตรงนะคะในชุดนี้ งวดที่ผ่านมาเราก็เอามาใช้แต่เขาหลุดนะคะ ดิฉันจะเอามาชนกับชุดเลขดับทุกดับหลัก10หลักหน่วยล่างดู หลัก10มีอะไรบ้างคะชนที่เลข0ชน0 2ไม่มี6 6มี9มีชน3ตัว ชน0ชน6ชน9ในหลัก10ล่าง ส่วนหลักหน่วยล่าง1789มีไหมคะ1789หลักหน่วยไม่ชนกันเลยนะคะทุกท่านนะหลักหน่วยไม่ชนกันเลยนะคะ ไปคนละตัวเลย8ตัวเลยทีนี้ ถ้าคุณคิดว่าแต่ยังไงก็ต้องมีตัวไหนถูกแน่ๆ1789แล้วก็3562นี้เรานำ0นำ6นำ9ไปวางไล่เลยนะคะ069 069วางไล่ได้เลย069 นะคะวางไล่มาก็เลยคือไล่ตามนี้แล้วก็ผสมด้วย อีกชุดหนึ่งที่ท่านจะเอามาวางก็คือ3562รอดูว่าจะเป็นยังไงนะคะรอบที่จะถึงนี้จะมาไหมนะคะ1789ในหลักหน่วยแล้วก็3562คือหลักหน่วยทั้ง2ชุดนี้ ยังไงคิดว่าต้องมีให้เห็นแน่นอน1ตัวนะคะทุกท่านนะ เราก็จะนำ0 069มา ไปผสมกับ ชุดหลักหน่วยตรงๆเลยนะคะ ก็จะได้ตัวเลขออกมาง่ายๆเห็นชัดเจนขึ้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดิฉันจะลองเขียนให้นิดหนึ่งดูซิ ว่ามันจะมาตามที่เราคิดไหมนะคะ อ่ะ หลัก10นะคะ2069ส่วนหลักหน่วยนะ1789 35อะไรอีกตัว3562 3562นี่คือ8ตัวเลยนะคะ แต่ตัวที่ชนหลัก10ก็จะเป็นชุดนี้นะคะ069ถ้าจับก็เอาจับผสมไปเลยนะคะ ก็จะเป็น เอาจับทั้งหมดนี่แหละแต่ให้เน้นที่0ที่6ที่9นะคะทุกท่านนะนี่ออกมาลักษณะนี้ แคปดูนะคะแคปไว้10หน่วยตรง2ตัวล่างนะคะ อันนี้คือ2ตัวล่างนะคะทุกท่านนะไม่ใช่บนนะ นี่คือ2ตัวล่างปิดจ็อบ2ตัวล่างนี่คือชุดเลขดับจะอยู่แค่นี้นะคะเลขดับจะมี1มี7มี8มี9แต่เลขปักหลักจะเป็น3 5 6 2คือเขาไม่ชนก็เลยวางให้ทั้งหมดเลยนะคะ ขอให้โชคดีนะคะทุกท่านขอให้โชคดีมีความสุข3 2069 2069 069โอเคตามนี้นะคะทุกท่านนะตามนี้เลย2ตัวล่างตรง คือหลัก10แล้วก็หลักหน่วยแคปไว้ค่ะ จะได้เห็นชัดเจนตัวเลขนะคะ นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5จับผสมเลยถ้าตัวไหนมารอบเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าตัวเลขของเรามาไหมนะคะรอบ วันงวด วันที่16ตุลาคมนี้ที่จะถึงนี้นะคะอีกวันเดียวนะคะก็ สลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกแล้วให้ทุกท่านเก็บไว้นะคะแล้วท่านก็ รอดูถ้าไม่อยากซื้อไม่ต้องซื้อเลยนะดูไว้เฉยๆก็ได้นะคะดูเฉยๆ แล้วมารอดูว่า4 โมงเย็นจะมีมาให้เราเห็นไหมในชุดนี้ ขอให้โชคดีนะคะเจอกันในคลิปหน้า คือสรุปบนสรุปล่างนะคะ ทั้งช่องนะคะ สวัสดีค่ะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ